ว่าเราจะไม่มีโชว์นั้นเนี่ยเราตัดสินใจทำกันประมาณวันที่ห้า ถ้าดูใน Facebook เราเราก็จะเริ่มแคมเปญวันที่ห้า
ครับ
จากนั้นวันที่หกเนี่ยเราก็ให้ให้ให้ลูกน้องส่งอีเมลไป ว่าเราจะขอลิขสิทธิ์เพลงนู้นนี้นั่นนี่นั่นนะคะ
ครับ
อันนี้อันนี้ก่อนจะเล่ามาถึงเรื่องตรงนี้ก็ก็อยากจะเล่าว่าการกลับมาของ
อืม
Smile Radio หลังจากที่หายไป สามสิบ กว่าปีแล้วกลับมาใหม่เนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรากลับมาเพราะว่าเราคิดว่าเออการทำวิทยุสมัยนี้มันชัดเจนแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องการเขาเรียกว่าซื้อลิขสิทธิ์เพลงในการมาเปิดมันมีความชัดเจนทางธุรกิจยิ่งขึ้นเราก็ซื้อลิขสิทธิ์ทั้งเพลงของแกรมมี่ อาร์ เอส ค่ายเล็กค่ายใหญ่ทุกค่ายซื้อทุกอันถูกต้องตามกฎหมายนะคะพอเรามาทำที่คอนเสิร์ตเนี่ยกลับมาที่ Smile on the Rock เนี่ยเราก็แจ้งไปที่บริษัท อาร์ เอส ว่าเราจะทำหินเหล็กไฟนะเพลงที่เราจะขอเล่นเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เพลงกี่เพลงแผนกก็เรียกว่าแผนกขายลิขสิทธิ์นะคะก็ตอบกลับมาว่าโอเคเหมือนประมาณเพลงหนึ่งเท่านี้แต่ว่าของคุณเนี่ยเยอะเดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นแพ็กเกจยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้น
ฮะ
เราก็คิดแบบคนที่เขาเรียกว่า naive ว่าแบบแบบไร้เดียงสาว่าว่าเออไม่มีปัญหาเราก็เราก็ดำเนินการโปรโมชั่นไปทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จวันจันทร์มาก็เลยตกเก้าอี้เลยเพราะว่าได้รับคำชี้แจงมาว่าไม่อนุญาตสงวนลิขสิทธิ์เราก็เอ๊ะสงวนลิขสิทธิ์ก็ขอไปใหม่
อืม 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 อืม
โอเคสิบสี่เพลงมากไปงั้นขอไปสามเพลงแล้วกันเป็นเพลงฮิตของหินเหล็กไฟปรากฏสามเพลงก็บอกว่าก็สงวนลิขสิทธิ์อีก
นะฮะ อืม
ที่ยากแนบยากไปกว่านั้นคือสงวนลิขสิทธิ์ชื่อเพลงชื่ออัลบั้มหินเหล็กไฟและ
ร็อกอำพัน
ร็อกอำพันนั่นคือที่มาของการหยุดทุกอย่างเมื่อวานนี้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด Smile Radio เพราะว่าโปสเตอร์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับพี่เปิ้ล
ราคา
คือจริงๆเนี่ยเราก็ตั้งใจไว้แล้วค่ะว่าเราจะทำคอนเสิร์ตในเพลงเพลงที่รายการเราเล่นนี่แหละ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องคิดหน่อยว่าเอ๊ะจะทำอะไรที่น่าสนใจแล้วก็โดนใจคนฟังหรือว่าแฟนๆของนักร้องหลายๆรุ่นด้วยกันใช่ไหมคะครั้งแรกที่เราทำไปก็คือที่สุดของเพลงแจ้งนพลแก้วการ
ครับ ฮะ
อันนั้นก็ผ่านไปแล้วพอมาถึงครั้งนี้เราก็คิดว่าเพลงอะไรนะที่เล่นแล้วรู้สึกว่าคนที่เขาฟังเขารู้สึกเขาแบบรู้สึกเขามีกำลังใจมีพลังใจเราก็เลยคิดว่าเออเพลงร็อกเนี่ย
ครับ
จริงๆพอเราพูดถึงเพลงร็อกเนี่ยมีเพลงร็อกหลายๆเพลงที่เพราะ
อืม
แล้วก็ทำให้ใจเรารู้สึกว่ามีกำลังมีพลังเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเออเราน่าจะทำเพลงร็อกไหม
ครับ
ก็เลยกลายมาเป็น Smile on the Rock
อ่า แล้วพอเป็น Smile on the Rock ปุ๊บนี่พี่เปิ้ลคิดถึงวงอะไรยังไงฮะ
พี่เปิ้ลคิดถึงหลายวงเลยค่ะแต่บางทีก็เป็นอาจจะเป็นวงที่เพิ่งจะเล่นคอนเสิร์ตไป
อ่าฮะ ครับ
อันนี้เราก็เลยมาดูว่าเพลงเพราะจริงๆเพลงที่โดนจริงๆเนี่ยตอนแรกพี่เปิ้ลคิดถึงก่อนเลยก็คือโลโซ
อ่า
แล้วก็หินเหล็กไฟ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยพอพี่เปิ้ลเล่นร็อกอำพันเนี่ยเล่นแบบเพลงของร็อกอำพันหรือว่าเล่นแยกมาเป็นเป้ไฮร็อกหรือเจี๊ยบพิสุทธิ์เนี่ย
ครับ
คนก็ชอบ
อืม
เออถ้าเกิดเราสามวงรวมกันจะเป็นไปได้ไหม
อ่าฮะ
หลายๆคนบอกว่าเอ้ยเป็นไปได้เหรอจะเป็นไปได้ไงเป็นไม่น่ารู้จะเป็นไปได้ไหม
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ช่วยกันติดต่อสื่อสารจนได้มาเป็นสามวงนี้
ครับถึงแม้ว่าเราจะเอ่อโปรยลงไปใน Facebook ด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะถ้ามีสามวงนี้คุณจะอยู่ทีมไหน
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าร่วมสนุกแล้วก็เลือกว่าจะเป็นทีม
ค่ะ
ทำให้เรารู้ได้ว่าอ๋อแต่ละวงแต่ละศิลปินเนี่ยมีแฟนเหนียวแน่นมาก
ซึ่งซึ่งจริงๆแต่ละวงเขาก็มีตำนานนะก็ถือว่าเป็นวงร็อกในตำนานนะคะ
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างหินเหล็กไฟพี่โป่งหินเหล็กไฟนี่เอ่อเราก็รู้จักพี่โป่งมาตั้งแต่ The โอลานโปรเจกต์โอ้นานก่อนนั้นอีกเนาะ
โอ้โห ใช่ใช่มีหลายเจนของพี่โป่งมาก
มีหลายของพี่โป่งมีเยอะมากแล้วเพลงแต่ละเพลงตั้งแต่รุ่นของเอ่อ
อืม
The โอลานโปรเจกต์หรือว่ารุ่นของ The Sun The Sun ก็มีหลายรุ่นอีก
ครับ
จนกระทั่งมาถึงหินเหล็กไฟพี่โป่งก็มีเพลงฮิตมากมาย
อืม
พอพูดถึงโลโซนี่โอ้โลโซนี่ก็เยอะมากตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดปัจจุบันเยอะมาก
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออแน่นอนละพอมาถึงร็อกอำพันเพลงที่ร็อกอำพันนำมาทำใหม่มา arrange ใหม่ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นของ The Impossible
อ่า
อาจจะมีบางเพลงที่น่าจะมีของ
ของจริงๆแล้วเป็นของของของ
ของ มีของวสันต์นะพี่ของ
ของครูพยงมุกดาอะไรเงี้ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นของครูสุรพลโทนวนิกที่เขียนอยู่ในเอ่องานของร็อกอำพัน
อ่ามีมีหลายๆเพลง ใช่ ค่ะ
ตรงนั้น
เราก็เลยลองนำเอาสามวงนี้มาร่วมสนุกกันใน Smile Radio แล้วก็
อืม
ก็เกิดความสนุกสนานขึ้นคุณผู้ฟังก็เลือกกันใหญ่เลยเลือกโลโซเพราะอย่างนี้แล้วเหตุผลของแต่ละคนเป็นเหตุผลที่มีความคิดถึง
อืม
มีความคิดถึงและรู้จักเพลงจริงๆเราก็เลยคิดว่าเออ Smile on the Rock น่าจะทำให้คนฟังของเราหรือว่าแฟนเพลงของ โลโซหินเหล็กไฟร็อกอำพันมีความสุขได้
ขอบคุณครับพี่โป่งครับ ขอเชิญพี่เป้ไฮร็อกครับผม และก็ขอเชิญพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรครับผม
พี่เปิ้ลยังอยู่ป่ะ
พี่เปิ้ลอยู่ครับพี่เปิ้ลนั่งอยู่คุยอยู่ด้วยฮะ
พี่เปิ้ลอยู่ไหม
เอ่อในสามท่านนี้เนี่ยผมว่าโอเคละพี่โป่งคุณน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆพี่พี่โป ยัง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 มาให้เห็นนะว่าง่ายๆ
เหรอ
แต่คนที่หายไปเลยเนี่ยต้องไปที่ขอพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรหน่อยครับ
อ๋อใช่
ครับ
พี่เจี๊ยบหายไปไหนครับผม
จริงๆก็ยังอยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
อ๋อ
ครับ
ครับผม
อ๋อยังอ๋อก็บอกโอ้โหมีคน
ครับ
บอกว่าโคตรหล่อเออ
เฮ้ย ลูก
ผู้ผู้ชายชมด้วยนะ
นี่นี่มันจ้างมาปะเนี่ยไม่ได้จ้าง
แต่ลูกหล่อกว่านะลูกหล่อกว่านะลูกหล่อเลยนะอ่าฮะโอเคครับงั้นกลับมาที่พี่
ขอบคุณครับ
อันนี้พี่เปิ้ลเป็นพี่เสกแล้วกันนะพี่พี่พี่เสกติดงานเนี่ย
อะไรเหรอ กลับมาที่พี่โป่งก่อนพี่โป่งในฐานะโอ้พี่โป่งนี่อย่างที่พี่เปิ้ลเล่าไปว่าพี่โป่งคือตำนานของวงการร็อกบ้านเราเลยอ่ะพี่โป่งเอ่อผ่านมาหลาย generation เรียกว่าตั้งแต่อ่ะหลายคนที่รู้จักมาเนี่ยตั้งแต่พี่โป่งอยู่วงโซดาอย่างงี้
ใช่พี่พี่โปบอกลืมไปหรือยังคะวงโซดา
วงโซดานี่พี่ <laughs> หรือพี่ลืมไปยัง
อันนี้ย้อนไปไกลมาก
มาไกลมากเพราะว่าโซดาเนี่ยตอนนั้นอัลบั้มคำกลอนเนี่ยพี่เต๋อเลยว่าพี่นันนี่เป็นโปรดิวเซอร์
ใช่ตอนนั้นเรายุค
ใช่
Smile Radio ยุคแรกๆเนาะที่เราเล่นกันใช่ยุคแรกๆเลย
แรกๆครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็น The Online Project นะครับจนกระทั่งมาเป็นหินเหล็กไฟจนเป็น The Sun อะไรอย่างเนี้ยค่อนข้างที่จะนานมากแล้วก็เพลงของพี่โป่งเนี่ยเขียนไว้เยอะมากพี่โป่งเคยมีบันทึกไว้อย่างพี่ว่าพี่เขียนเพลงเอาไว้เนี่ยกี่เพลงที่ที่ออกงานออกไปนะ
จำจำนวนไม่ได้แน่นอนนะแต่ว่าน่าจะสักเจ็ดแปดสิบเพลงประมาณ
เออ เจ็ด อืม
ประมาณ
อืมประมาณ
มีอัลบั้มอื่นด้วยที่ออกเดี่ยวบ้างอะไรบ้างนะฮะครับ
ครับผมครับผม
แต่ที่ที่รู้จักกันก็ประมาณสักสี่ห้าอัลบั้มประมาณสักสี่สิบเพลงห้าสิบเพลง
อืม ครับผมมีหลายหลายเพลงที่พี่โป่งเขียนเอาไว้แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจของผู้คนมากมายอ่าไม่ว่าจะเป็นอย่าหยุดยั้งอ่าเอาพูดกันตามตรงนะอย่างศรัทธาที่อยู่กับ อาร์ เอส เนี่ยก็เป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจมาก
พลังรัก
ใช่ประมาณนี้เคยมี feedback หรือพี่ไปเจอประสบการณ์อะไรที่คนเข้ามาบอกกับพี่ว่าเพลงของพี่เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเขายังไงบ้างครับพี่
มีมีเลยเพราะว่าเอ่อเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตทุกที่ฮะก็จะมีคนเข้ามาพูดว่าแบบเขามาได้ถึงทุกวันนี้เพราะเพลงของผมนะเพลงศรัทธานะเพลงนี้นะอะไรเงี้ยเราฟังตอนแรกก็เฉยๆนะเขาไม่รู้สึกอะไรก็เออเมาหรือเปล่าหรืออะไรมาพูดเชียร์หรือเปล่าแต่ตอนหลังพอเจอเยอะๆเขาคุยแล้วดูหน้าตาจริงจังมาก
ครับ
เออผมก็ดีใจเพราะจริงแล้วเพลงศรัทธาเนี่ยก็เขียนให้กำลังใจตัวเองด้วยแหละมันก็คือสร้างพลังใจให้ตัวเองด้วยแต่คนที่รับฟังแฟนเพลงที่เขาฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้ไปโดนใจทำให้เขามีพลังอันนี้มันก็ดีใจอยู่แล้วแล้วก็ปลื้มใจอยู่แล้วว่าเออเพลงนี้สร้างพลังให้คนสู้แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ครับ
ที่แผ่นขอเพลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มีเพลงเดียวครับ
ครับ
กระจกราวครับ
อ่า
กระจกร้าว
ซึ่งก็เป็นงานของไฮร็อก
แล้วก็
ซึ่งไปเล่นที่ไหนไม่เล่นเพลงนี้ไม่ได้เลย
เออเออเออ
ครับ
นะครับผม พี่เป้รู้สึกยังไงครับกับตอนที่เราไปบอกพี่ว่าเฮ้ยเราจะมี Smile on the Rock แล้วก็มีร่วมกับพี่โป่งมีทั้งโลโซ
ก็ต้องขอขอบคุณสมายนะครับที่ยังนึกถึงเราสองคนอะไรเงี้ยก็ขนลุกเลยพูดแล้วขนลุกเราก็ไม่ค่อยได้ออกมาสู่สายตาคนนานมากนะครับ
ครับ
มีแต่เล่นตามผับเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่เฮ้ยมีคอนเสิร์ตใหญ่รู้สึกตื่นเต้นโทรไปเจี๊ยบโทรมาเฮ้ยเป้มีคอนเสิร์ตใหญ่เฮ้ยโคตรดีใจเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเราต้องขอบคุณทาง อาร์ เอส นะที่เปิดโอกาสให้เราได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเล่นในรายการวิทยุ
ใช่
พอเราได้ซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องมาเล่นในรายการวิทยุเนี่ยดีเจมีสิทธิ์ที่จะเลือก
อืม
ในเพลงที่เขาชอบ
ครับ
แล้วเราก็ถึงได้คิดถึงไงว่าโอ้ยร็อกอำพันนี่แบบโอ้โห
อืม ใช่พี่ใช่
หินเหล็กไฟมีบางเพลงที่แบบเราคิดถึงแล้วเราไม่ได้เล่นน่ะ
เออ
แล้วเราได้เล่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ก็ได้ชอบมากเลยสู้เนี่ยเราเล่นแล้วมัน
เหรอ
อ๋อเหรอชอบซื้อเหรอโอ้โห
ใช่ชอบชอบเพลงสู้ชอบพลังรักเนี่ย
มันแน่มันแน่
ใช่ใช่
เพลงเพื่อเธออย่างเงี้ยที่เราได้เล่นน่ะเราก็รู้สึกแล้วแล้วยิ่งแบบว่าของร็อกอำพันเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นของ
เออ เออ
The Impossible ที่เป็นแบบ heavy metal นะคือ heavy เลยนะ heavy metal เลย
เออเออเออใช่ครับ เป็นเหมือนกันพี่ ผมวันแรกที่เปิดเพลงของ อาร์ เอส ได้ที่ Smile Radio ผมส่ง message ไปหาพี่เจี๊ยบ เพราะมันมีเพลงหนึ่งคือแม้จะเป็นเพียงความฝันนะผมไม่เคยได้เปิดเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์พี่ไม่เคยได้เปิดแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เป็นเวลาแบบว่าเกือบสามสิบปีอะส่งไปบอกพี่เจี๊ยบ
พี่อะเล่นพิษรักแล้วพี่รู้สึกเฮ้ยคิดถึงร็อกอำพันธ์ว่ะแต่ตอนนั้นคิดคิดคนเดียวนะพูดคนเดียวแล้วพอมาเล่นอรุณสวัสดิ์
ครับครับ เออ
มาเล่นกว่าจะรู้สึกอย่างเงี้ยโอ้มาเล่นศรัทธาอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่ เออเนี่ยเขายังหรือแม้กระทั่งเพลงความหวังในอัลบั้มแรกของหินเหล็กไฟที่จริงๆผมมีเรื่องแบบจากจากที่พี่โป่งเขียนนะคือมันมาจากแค่เอ่อข้อความหลังปกหนังสือเท่านั้นเองแล้วแล้วพี่พี่พี่โป่งเขียนมาเป็นเพลงแล้วมัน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 ให้กำลังใจสำหรับหลายๆคนมากๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆซึ่งแหมอย่างที่บอกนะเราก็ยังคงหวังว่าถ้าเราสามารถพูดคุยกับ อาร์ เอส ได้มันจะมีเพลงอีกหลากหลายเพลงมากๆเลย
ก็ต้องได้อะ
ขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณพี่โป่งครับ
น่าจะได้นะ
จริงๆแล้วถ้าคนเรามีความหวังผมว่า
ใช่
แรงศรัทธาของเราอาจจะได้ก็ได้นะ
อ่านะครับ
ว่าแต่ว่า
ที่จะมาจะเจอกันในวันที่สองกันยายนครับพี่เจี๊ยบ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมาในงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางทีมงานสมายทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสร็อกอำพันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้รู้สึกถูกใจตั้งแต่พี่โดโทรมาบอกจะมีงานพี่เต้เราบอกพี่เป้บอกเออจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ดีใจแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบเออให้ชีวิตมันสดใสแล้วก็
แต่แรกแต่แรกก็แบบโทรมาเจี๊ยบโทรมาเฮ้ยจริงวะมั่ววะจริง
อย่างน้อย นะ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อพี่กำลังอุ้มลูกอยู่เฮ้ยจริงเหรอ
ใครอุ้มลูกอยู่คะ
นี่
ลูกยังลูกเล็กอยู่ครับ
ลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็ก
ยังต้องใช้ทุนในการเลี้ยงดูแล้วก็การศึกษาอีกนานครับผม
ไปเยี่ยมได้ พี่เป้เขามีคาเฟ่อยู่ที่บางบัวทอง
อ่า ที่ร้านใช่ครับใช่ครับ
เป็นเป้ไฮร็อกคาเฟ่
คาเฟ่ครับ
อ่าครับผม
สสเต็กอร่อยเลยนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะครับผม
ก็ขอบคุณแล้วก็ต้องขอบคุณ อาร์ เอส ที่เปิดโอกาสให้กับทางสมายแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้ได้มีโอกาสได้แบบ ได้มีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความทรงจำที่สำหรับเราเนี่ยคือมันเป็นความทรงจำที่มันสร้างชีวิตเราครับ กับสิ่งที่เราทุ่มเทในเรื่องของดนตรีมาทั้งชีวิต แล้วก็งานร็อกอำพันเนี่ยเป็นงานที่แบบเหมือนกับประกาศนียบัตรของเราทั้งในในในงานอาชีพเนี่ยครับที่ทำให้เรามีวันนี้ก็ต้องขอบคุณ อาร์ เอส และขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยตรงนี้ครับผม
ครับ ครับผมพี่เป้ล่ะครับ
จริงๆแล้วผมผมคิดจะมีครอบครัวแล้วก็จะอยู่กับครอบครัวแล้วก็จะรับงานน้อยลง แล้วก็จะเล่นดนตรีน้อยลงด้วยคิดคิดไว้ตลอดเวลาแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็เล่นดนตรีน้อยลงจริงๆอย่างที่เราฝันไว้พอเจี๊ยบโทรมาว่าเฮ้ยมีคอนเสิร์ตใหญ่ผมขนลุกจริงๆนะครับผมแบบเฮ้ยยังมีคนคิดถึงเราอยู่วะแล้วเราจะอยู่บ้านทำไมอ่ะเราทำไมเราไม่เอาประสบการณ์ชีวิตของเราทั้งชีวิตที่เล่นดนตรีมามาแสดงให้คนที่รักเราดูผมว่ามันสุดยอดมากก็เลยบอกโอเคเลยเจี๊ยบยังไงก็ลุยครับครับผม
อ่าฮะพี่เป้ได้เอ่ยไปแล้วนะครับ ก่อนจะเจอเจอกันบนเวที พี่โป่งครับ
ก็คงจะขอบคุณ Smile Radio นะครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกท่านที่มาวันนี้ก็หวังว่าจะเผยแพร่สื่อสารเรื่องราวของวันที่สองกันยานี้นะออกไปครับ ก็ให้ไปถึงกับแฟนๆของพี่เสก
อืม
ร็อกอำพันธ์โป่งหินเหล็กไฟอ่าแล้วเจอกันวันที่สองกันยามันแน่นอนครับรับรอง
ครับ อืม อ่า
นะครับและที่สำคัญที่สุดโอ้โหพี่เสกเล่นกีตาร์เก่งด้วยจะได้ผมไม่รู้จะได้มีโอกาสโซโล่กีตาร์กับพี่เสกหรือเปล่า
เอ้ย
อยากลอง
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เออ ซึ่งโอ้โห มือกีตาร์ระดับพระกาฬบนเวทีนะพี่
มือเล่นมือกีตาร์มือกีตาร์หินเหล็กไฟร็อกอำพันแล้วก็โลโซมาเจอกันเนี่ยเนาะ
เวทีเดียวกันเนี่ยมันแน่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่โป่งเอาพิณไปเล่นด้วยนะวันนั้นพิณพิณ
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้พี่โป่งพูดถึงพี่เสกเพิ่นว่าพี่เสกเนี่ยต้องเดินทางไปเล่นดนตรีที่โคราชนะครับ ไม่สามารถมาร่วมได้ แต่พี่เสกอาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ส่งภาพมาหาพวกเรา
อ๋อทันสมัยนะทันสมัย
ลองลองเดี๋ยวพี่ดูนะ
โอเคโอเค
โอ้ผมยังเปียกๆอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ไปชมดูฮะพี่เสกฝากอะไรมาถึงพวกเราครับ
สวัสดีครับ แฟนชาว Smile Radio นะครับ ผมเสกโลโซนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปร่วมงานแถลงข่าวต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่วันที่ สอง กันยายนนี้เราพบกันแน่นอนกับคอนเสิร์ต Smile on the Rock มาดูกันว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษนะครับ รีบซื้อบัตรแล้วมาสนุกกัน แล้วพบกันครับ
อ่าพี่เสกส่งมา เพราะว่าจริงๆอาบน้ำเพิ่งเสร็จเลยลงมาปุ๊บ
เอาเลย
ใช่ครับ โอเคครับ จริงๆวันนี้ไม่มี message อะไรมากมายในการเอ่อพูดคุยกันตรงนี้ แต่ว่าก็อยากให้ทุกๆท่านได้เห็นว่า โอ้โห พี่เจี๊ยบณวันนี้เป็นแบบนี้นะ พี่เป้เป็นแบบนี้นะ ที่อย่างที่บอกไปถ้าร็อกอำพันธ์นี่ยี่สิบเก้าปี เราก็ไม่เบานะ
พี่เจี๊ยบเข้มมากเลยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลย
นะ
พี่ของพี่ก็ไม่เบานะ
แล้วครับ
หินเหล็กไฟเนี่ย
อ๋อผมจำไม่ได้
สามสิบปีพี่
อ๋อสามสิบปี
สามสิบปี
ครับ
สามสิบกว่าปีนะพี่เนอะ
ถ้าหินเหล็กไฟจริงๆสามสิบปีเลยพี่ ปีสามหก
สัก
ปีสามหกไง
สามสิบปีแล้ว
ปีสามหกที่ออกอัลบั้มของหินเหล็กไฟอัลบั้มแรก
ปีสามหกใช่
แต่จริงๆแล้ว อาร์ เอส ผมเป็นรุ่นพี่เขานะครับเขาเข้ามาที่หลังผมนะ
อ่า อ่า
อ่าสวัสดีน้องสวัสดี
โอเคครับงั้นช่วงนี้ผมขอเรียนเชิญ โอเคครับก็ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา โอ้พรนั้นได้ศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาลสุขใจ แต่ตัวเธอของฉันคงมีดวงใจ ให้หายความช้ำ แต่จะนี้หัวใจเธอมีเพียงความสลาย